ทำไมคนที่ปลายน้ำถึงยิ้มได้ คนไทยมีความสุขได้ก็เพราะน้ำดี น้ำดีได้ก็เพราะการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการลุ่มน้ำในพื้นที่ของเรา กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม